เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ พาออกนอกบ้านนะครับไปอยู่นอกบ้าน เสาร์ครับผมเดี๋ยวก็จะ ไปดูเขาเจาะน้ำกันนะครับ เอาออกไปไว้นอกบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเอาอาหารไปส่งแล้วก็ ไปดู ที่เจาะน้ำกันนะครับ เจาะน้ำ บาดาล นะครับ เจาะน้ำใช้นะครับผม ไปกันครับ หลังจากเอามาไว้ที่ตรงนี้แล้วก็ เอาอาหารมาส่งนะครับ ต้นสับปะรดกล้วยครับผม โอ้ไวไวไว สุด สุด อ่ะ เร็วสวยเร็ว สวยจ้า เสียงด้วยเสียง เสียง ดังดัง อืม ที่ครับผม กล้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูเขา มาเจาะน้ำกันนะครับผม โอเคครับ มาเส้นไหว้
เออนี่นายเพชร
เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม
ตัดบอกไว้ พ่อแม่ทอนี่เจ้าที่เจ้าเดียจิกยายจิกกัวลอง
รอรถรอรถเจาะนะครับ
หัวเอาแม่ก่อนแม่เจ้ายายทอนี่
รอรถเจาะน้ำเข้ามา
จิกกัวแคมหัวเด้อจิแม่ก่อนแม่เจ้าจิลือ
บอกกล่าวเราแจ้งก่อนนะครับเจ้าที่เจ้าทาง
ลงอาเจียงโกเน่ได้ อนุอแม่นุพันยิ้มลำแม่เลี้ยงยิ้มลำนุเท่าคุณสารงามแม่เท่าบุสารงามเท่าหยาเท่าเธอ หลวงสุบินรัดหลวงสุ
รอ นะครับรอขณะที่
ทอดรัดอยู่ในนี้ก็ได้
รอรถเข้ามาแล้วก็
เออยายสุนทรแม่
เส้นไหว้ก่อนนะครับผม
เออภาษาเขมรกูมดอะแม่คอย <laughs> ว่าได้มดเจ้าก็เจ้าคอยก็คอยค่ะเออ
เออนาย เกียบเลียบานนายเกียบเลียละอเด้อคนเจ้านโม
เออนี่
จัดเจ้าเอ้ยก็แม่ธรณีเด้อพระพูดจากที่แม่เด้อเนี่ย
เอ เอเปียกกูแน่ได้แน่
ก็ทำไรมันน้อยในให้เอาคนเจ้าโมโนก็สนุกสบาย
อนุพันเย้ยนี่ เจิญพระแม่ทอนี่จุกกัวแคมหัวเด้อจิแม่ก่อนแม่เจ้าโดยแม่มือปลาเสาะตลอดปลอดภัยหลวงพ่อดมก็ได้
เออ จ้าเออ โอ้ก็ไปเมียบันเปื้อบันเตียเด้อเออ
หลวงพ่อดมกับจุแม่ก่อนแม่เจ้าเด้อไอ้จึงเจาะดาว่าหน้ากระดอยพื้นอาคีเด้อ เปิดขุมทรัพย์อันไอเดอร์นี่ เบิกทรัพย์เบิกทองเบิกเงินแลนเงินแสนเงินล้าน
จากที่จากทางเด้อพระภูมิจากที่แม่ธรณีก็นี่ก็เรียนเด้อลูกหลานจะมาจอดน้ำไหลน้ำไหลที่มาที่มา
เออ อืม
ลูกหลาน
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ คุณแม่วันนี้ เชอรี่บ้านเชอรี่มาเจาะน้ำนะคะ บาดาล เพื่อไว้ปลูกหญ้านะคะ ตอนนี้รถก็มาถึงแล้วนะคะ คุณแม่ ตอนนี้ช่างกำลังขุด นะคะ ขุดตรงที่ จะเจาะน้ำบาดาลนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะ ไว้ให้เชอรี่ ปลูกบ้านนะคะ คุณแม่ แม่ควานพ่อควานก็ถมที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคะแนนจาก แม่แม่ให้มาตอนวันเกิดเชอรี่นะคะ แล้วก็ แม่ควานพ่อควานเก็บสะสมนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แม่ เพื่อได้ถมที่นะคะ แล้วก็ไปยืม ญาติมาด้วยนะคะ เพื่อจะได้ถมที่ให้ เชอรี่ได้ยกบ้านนะคะ คุณแม่เพราะว่าที่ ที่ถ้าเราไม่ถม มันถนนมันสูงกว่าที่ของเรานะคะ เวลาเรายกบ้านให้เชอรี่ ก็จะ ไหลมาท่วมบ้านเชอรี่นะคะพ่อควานแม่ควานก็เลยถมไว้แล้วนะคะ นี่ตรง ที่จะทำบ้านให้เชอรี่นะคะ ตอนนี้ช่างกำลังขุด เพื่อที่จะ เจาะนะคะ นี่ก็เป็น รถนะคะรถ อันนี้จะเป็น บ้านเชอรี่นะคะ ที่จะมาทำให้เชอรี่ต้องถมสูงนะคะ คุณแม่ไม่งั้นน้ำท่วมนะคะ เวลาเรามายกนะคะ แล้วก็ดินก็จะได้แน่นด้วยนะคะ ก็เลย ถมถมที่ไว้ก่อนนะคะ คุณแม่เนาะ เพราะว่าถ้าเรา มาสร้างเลย ถมเลยสร้างเลย ดินจะไม่อยู่ตัวนะคะ ดินจะยุบ เราก็เลย เอาคะแนนที่แม่แม่ให้มาตอนวันเกิดเชอรี่เป็นพวงมาลัยให้เชอรี่นะคะ คุณแม่ ก็แม่ควานพ่อควานเก็บสะสมเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ยืมญาติมาด้วยนะคะ แม่เพื่อที่จะมาถมที่ไว้ให้เชอรี่ได้สร้างบ้านนะคะ คุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนน เป็นที่สวนนะคะสปกนะคะ ที่รัฐบาล ท่านจัดสรรให้ทำประโยชน์นะคะ ก็เลยมาแบ่ง เป็นที่ปลูกบ้านนะคะ แม่ปลูกบ้านให้เชอรี่นะคะ แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นปลูกหญ้านะคะ คุณแม่ปลูกหญ้า เราเจาะน้ำเพื่อที่จะปลูกหญ้านะคะ กับขอบพระคุณคุณแม่จินด้วยนะคะ คุณแม่ให้ คะแนนนะคะ บ้านเชอรี่มาเจาะน้ำนะคะ เพื่อที่จะปลูกหญ้าไว้ให้เชอรี่ได้กินตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนะคะ จะหาอาหาร ยากหาหญ้ายากนะคะ คุณแม่ต้องซื้อนะคะ ต้องซื้อหญ้าซื้ออาหารให้เชอรี่นะคะ คุณแม่ คุณแม่ จินท่านก็ เล็งเห็น ความลำบากของบ้านเชอรี่นะคะ ท่านก็เลยให้คะแนนนะคะ มาเจาะน้ำบาดาลนะคะ ทั้งหมด ห้าหมื่นสองพัน คะแนนนะคะ คุณแม่ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่จินมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่ธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ลูกค้าไหลมาเทมาเหมือนน้ำที่แม่จิน ได้มอบให้กับบ้านเชอรี่นะคะ คุณแม่ขอให้แม่มีคะแนนล้นเหลือลำลำรวยๆนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอให้พระครูประกำช้างปักรักษาคุ้มครองคุณแม่จินและครอบครัวนะคะ ให้ ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นนะคะ คุณแม่ หลั่งไหลนะคะ เข้ามาไม่ขาดสายเหมือนน้ำที่แม่จินได้ให้ กับบ้านเชอรี่นะคะ คุณแม่กราบขอบพระคุณแม่จินและครอบครัวแม่จินมากๆเลยนะคะ ที่ให้แหล่งอาหารที่ยั่งยืนของเชอรี่นะคะ คุณแม่ กราบขอบพระคุณแม่มากๆนะคะ คุณแม่ ตรงนี้เราก็จะ ปลูกหญ้านะคะ แม่แล้วก็เป็น อาหารที่เชอรี่ เชอรี่กินได้นะคะ แม่เป็นต้นกล้วยเป็น ผลไม้นะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะ ไถ ปลูก แปลงหญ้าให้เชอรี่นะคะ คุณแม่ตอนนี้แม่ควานปลูกมันอยู่นะคะ เดี๋ยวได้น้ำแล้วก็จะไถปลูกหญ้านะคะ คุณแม่ตอนนี้ช่างก็กำลัง ทำการขุดเจาะนะคะ คุณแม่
ไอ้อันนั้น
กำลังลงมือทำนะคะ คุณแม่ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะ
เริ่มแล้วนะครับผม เจาะน้ำ โครงการเจาะน้ำที่ยั่งยืน แล้วก็ปลูก แหล่งอาหารที่ยั่งยืน ให้กับเชอรี่นะครับผม เริ่มแล้ว กี่ท่อนแล้วนี่สอง สามท่อนหนึ่ง กี่เม็ด แกหินหรือบ่น หินกรวดหรือบ่ หินเหนียว ดินเดือด เมื่อกี้หยุดชะงักไปนะครับผมน้ำ น้ำมาล่อไม่ทันนะครับ น้ำอยู่ไกลกว่าจะไปมานะครับ ลงไปกี่ท่อนแล้วสามท่อนแล้ว อืม ยังไม่ทันถึงชั้นน้ำบ่ ยังไม่ทันถึงน้ำบ่ เจาะลงไปไม่ได้เลยนะครับผมดิน แผ่น ดินเหนียวเป็นแน่นเลย วันแรกของการเจาะไม่ผ่านเลยนะครับ เจาะลงไปไม่ได้แล้ว จะเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ใหม่ครับหาที่ใหม่ก่อน ยังไงเนาะบ่นี้เนาะ เจาะไปแล้วก็ ยี่สิบเมตรได้ยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรไปต่อไม่ได้เลย หาทำเลใหม่ ย้ายพื้นที่ใหม่ ทำไงที่นี่ ต่อต่อนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ วันนี้ไปไม่ได้ พรุ่งนี้ก็มาต่อ หลุมเก่าเลยครับผมว่าจะย้ายที่มาลงได้ลึกแล้วก็ ลุยต่อพรุ่งนี้นะครับ
อุปสรรคมีอุปสรรค
โอ้ยอุปสรรคไป พรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อนะครับ วันนี้แค่นี้ <laughs> ต่ออีกพรุ่งนี้ พักเครื่องแถวนี้ก่อน <laughs> โอเคครับ พรุ่งนี้เจอกัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ